สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิทบูลหมูอ้วน channel นะคะ วันนี้เราก็กลับมาจากที่ทำงาน เรามาดูกันว่ามะลิหิวหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ได้เวลาของมะลิต้องขัดฟัน หนูจะขัดฟันใช่ไหมหนูขัดฟันหนูต้องทำยังไงก่อนกับแม่ก่อนลูกไหนมืออยู่ไหนก่อน มืออยู่ไหนลูกมือขอมือก่อนลิจุ๊บ จุ๊บ โอ้โห โอ้ยโอ้ยตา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 ยโอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวแม่ขัดฟัน หนูอยากขัดฟันใช่ไหม เพราะว่าอาทิตย์เนี้ยวันนี้วันจันทร์ใช่ไหม หนูต้องขัดฟันนะลูกหนูต้องขัดดีๆนะอันนี้เขาให้ อมอ่ะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะลูก เขาให้อมอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือต้องใช้อันนี้ทั้งอาทิตย์นะลูกนะ ไหน ดีๆอันนี้อะจุ๊บโอ้ยอมหูแล้วเว้ย อะดีๆแล้ว เขาให้ขัดอาทิตย์หนึ่งนะเขาให้ขัดอาทิตย์หนึ่งสัญญายังขัดเนี่ยอันเนี้ยกระดูกอันเนี้ยขัดอาทิตย์หนึ่งนะโอเคป่ะ โอเคป่ะ นายคะ โกงตัวสุดฤทธิ์ จ้าจ้าคิดไหมว่าจะถึงอาทิตย์หนึ่งให้ประมาณ2 นาที